ยามเย็นนะครับ ขบวนสุดท้าย ของวันทำงาน เที่ยวสุดท้ายที่สถานีบางซื่อ รถชานเมืองที่สามหนึ่งสามกรุงเทพปลายทางชุมทางบ้านภาชี ขณะนี้กำลังจะเข้า ชานชาลาสามครับ มาแล้ว ได้เป็นรถ จี อี เอ นะฮะทำขบวน มีคนลง อยู่บ้างนะครับไม่อยู่บ้างละเยอะเลย มองไปแล้วครับนั่งมาจากกรุงเทพนะฮะ แล้วจากบางซื่อก็นั่งไป ก็ลงกันตาม ป้ายต่างๆตามสถานีต่างๆได้ครับ เร่งเครื่องไปแล้วสำหรับ จี อี เอ แม่ฝั่งโน้นมีพ่อหนุ่มน้อยใส่เสื้อแดงครับยืนถือธงเขียวรออยู่ อยู่ชานชาลาสี่นะฮะ รอโบกธงนะเห็นในคลิปวิดีโอเยอะแยะนะพ่อแม่พาลูกมายืนดูรถไฟก็โบกธงเขียวธงแดงกันสนุกสนาน ไฟจากด้านหลังส่องมานะให้สัญญาณว่าพร้อมแล้วนะครับ เอาอะไรล่วง นายสถานีเนี่ย ด้านหลังครับไฟธงเขียวมาแล้วครับ พร้อมออกเดินทาง ส่วนน้องนั่นครับเสื้อแดงเอาธงเขียวมาด้วยนะน่าจะพกมาเองครับโบกแม่ ความฝันวัยเด็กแล้วครับของใครของต่อใคร ไม่ได้ขับก็ขอเป็นนายสถานีก็เอาว่า <laughs> ทุกคนมีฝันครับ และต้องทำฝันนั้นให้เป็นจริง ขบวนสามหนึ่งสามครับกรุงเทพชุมทางบ้านภาชี บางคนนี่โบกธงนะแต่โตมานี่สอบ เป็นพครเป็นช่างเครื่องได้หมดนะ แต่ความฝันวันแรกของเด็กๆก็โบกธง เติมฝันเติมไฟให้ตัวเองนะครับ ใครที่มีฝันมีไฟ ก็ขอให้ได้อยู่ในวงการรถไฟนะบางคนชอบก็ขอให้ได้อยู่ สมหวังกันทุกคนนะนี่ก็ เราอยู่ที่ชุมทางบางซื่อกันยามเย็นๆครับหมดแล้วนะฮะสำหรับขบวนรถ ที่เหลือก็คงจะเป็นขบวนขาเข้านะฮะสำหรับขาออกนั้นไม่มีแล้ว ขบวนสองหกสองครับเดินทาง มาถึงบางซื่อหกโมงกว่าแล้วนะฮะ มาเร็วครับปกตินี่ทุ่มสองทุ่มเลยนะครับ วันนี้นี่มาเร็วทางคู่เปิดใช้ หลายเส้นทางแล้วนะครับรถวิ่งเร็วขึ้น ทำเวลาได้ดีขึ้น ตอนนี้รถก็กำลัง เข้าโค้งชานชาลาสองครับมาจากสวนสนประดิพัทธ์ ปัจจุบันนี้สวนสนประดิพัทธ์นั้นปรับสถานะขึ้นเป็นสถานีจากเดิมเป็นแค่ป้ายหยุดรถนะครับ และปลายทางจากเดิมนี่ขบวนนี้ไปหัวหิน ก็เปลี่ยนปลายทางเป็นหัวหินไอเป็นสวนสนประดิพัทธ์ แล้วเปลี่ยนต้นทางนะครับจากหัวหินก็เป็นต้นทางสวนสนประดิพัทธ์ ขบวนที่สองหกสอง ได้เป็นรถดีเซลรางคันแรกครับ ที เอช เอ็น หนึ่งหนึ่งสามห้า สวนสนประดิพัทธ์กรุงเทพ หนึ่งหนึ่งสามสามแล้วก็หนึ่งหนึ่งสามสี่ครับโอ้โหเลขติดกันเลยครับ เข้าจอดที่ชานชาลาสอง บางซื่อส่งผู้โดยสารครับ